สบายดีบรรยากาศยามค่ายแรงทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนาะมาบึงบรรยากาศยามค่ายแรงอยู่ในบริเวณใจกลางของนะขอหน้าคลโลวีว่จันเนาะก็คือในะขอบเขตของถนนรานสร้างนะั่นแหละเนาะทางด้านหน้าของธนาคาร J d ดีนี่เนาะออกไปหาประตูใสยนั่นะเองนะทุกคนบรรยากาศยามค่ายแรงแบบนี้เนาะก็จะเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนเรียกแล้วก็เป็นโมงที่คนเที่ยวนะของหลายๆท่านนั่นแหละนะนะรวมถึงการเลิก พระมหามองค์เฮียนน้องๆในในระยะนี้และกาบ,บวกกับในระยะนี้ก,ก็คือจะเป็นช่วงบุญใหญ่บุญประจําปีของสาวนครหลวงเวียงจันทร์เนาะก็คือบุญธรรมการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นั่นเองเนาะทุกท่านอ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะข้ามทางไปอีกฝากทางกรรมด้านหนึ่งเด้อ บรรยากาศยาวค่ายแรงก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอากาศก็คือว่าแจ่มใสดีในช่องระยะนี้เพราะว่าเป็นหนาวๆหน่อยหนึ่งนะทุกคนอยู่ในนครหลวงไมจัดของเราอันนี้ทางด้านนี้ก็จะแมนเป็นตลาดเซาหมอน,นั่นเองเนาะทางด้านฝั่ง,งดำน,นันนี่หรือว่าท่านใดเราเคยมามาที่ยวในนครหลวงก็เคยมายางในบริเวณกันนี้แล้วหรือบอกหรือว่าเป็น,นอะไรเนาะเขาคือเขาเขตแถวบริเวณนี้ก็จะแมนประกอบมีสำนักง,งานห้องการธนาคารที่ว่า หลากหลายเนาะฝากทางการน,นั้นก็นจะแมันของธนาคาร JDB ต่อมากับมีแบงก์เนาะอ่ามาล่าฮั่นต่อมาก็คือจะธนาคารการค้าต่างประเทศเนาะเวียดนามลาวจำกัดนั่นเองคนาะถือว่านี่หลายาฝากแล้วนี่ก็คือจะมีธนาคารอา่าซาคอมแบงก์เนาะหรือว่าผู้ใดอยากจะแลกเ,เ,เปลี่ยนเงินเปลี่ยนคขาเนาะเวลาเขาบริมาเกี่ยวจนึงสิ กมาเปลี่ยนอยังแถวบริเวณหอตลาดเซาฟ์นี่ได้เนาะเปลี่ยนอยู่ในธนาคารอย่างนี้สิเนาะในธนาคารมันจะครับอ่เลิกเปลี่ยน,นต่างๆโอ้เนาะในอ่ามื้อนี้กับเป็นวันทีเซาเซาสองเนาะจะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะของการที่เพิ่นมีการใต้ดอกไฟอ่าเกี่ยวกับสีฟ้านั่นเองเนาะก็คือ สิทธ no oh, uh, ิของเด็กน้อยนั่นเองเนาะก็คืออ่าเพิ่นยังอยู่ในช่วงของการเสด็จสรงอ่าวันเด็กน้อยโลกอยู่เนาะในทั่วโลกเลยในปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะอยากชมภาพบรรยากาศนี่น้ำกันในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็คือในมื้ออื่นเนาะวันที่เชสามก็จะเป็นมื้อเปิดของงานเทศกาลนะบุญรัาตรการพระธาตุหลวงวิจารณ์เนาะคือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะของลาวเขาโดยเฉพาะกับแม่นอยู่นครหลวงวิจารณ์เทานี่เนาะ แถวๆนี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะะอันนี้จะเป็นเป็นศูนย์ข้อมูลข่้าสารทางการท่องเท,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 ที่ยวอ,อ่าถัาต่อมาก็คือจะมาคมธุรกิจท่องเท,ที่ยาาวแล้วเนาะนอกนอจากนั้นก็จะมีนธนาคารน้ำเนอ่ากว่ากอบมีหล,หลายๆอย่างนะทุกท่านถนนเส้นนี้ก็คือจะแมนเป็นถนนลันสร้างโด,ย,ดยคนที่ตอกมาตั้งแต่ประตูไซเนะเาะออกไปไซหาหอคำบริเวณถานนลันสร้างเลยฝั่งข้างกด้านนั้นก็คือจะแมนสถาบันของฝรั่งนาะนี่ทางด้านนั้น ติดกันกับธนาคารการค้าต่างประเทศเวียดนามประจำลาวจำกัดนั่นเองเย็นแล้วเนาะอาโมงนี่หันทุกคนมั่ก็ยังพอถ่อมหาโมงป่ายน้อยเดียวนะแต่ว่าตาวินต้องกับใกล้จะตกดินใกล้จะ่อนคำแล้วแถวนี้ก็แมนขึ้นกับบ้าน่าหันเสด็จรัฐวิสาหกิจถือหุ้นลาวเนาะฝากทางกรรด้านี้ นักกัะแมแมนเป็นธนาคารห่วมธุรกิจลาวเวียดนั่นเองถือว่าหลายคนสำนักง,งานองคการธนาคารต่างๆล้วเขตบริเวณนี้ทางรุมทางนั้นหนาแล้วนันก,นกไปก็คือจะเป็นองค์การยูนิเซฟตอนหน้ากับพงเฮียนหมอปายอะมอสอเวียงจันนี่ป้ายถนนลานสร้างสองต้นแรงๆแบบนี้ทรัพส่วนเนาะกาจอนจออยู่ในตัวเมืองของเขาแต่ว่าฮอดประมาณอีกน้อยนึง ก็ประมาณหกหรือว่าเจ็ดโมงเยางเษถนนก็จะโล่งแล้วถาวารบมีซ่องเทศกาลหรือฉพา่ามื้อนี้หันวันที่เสองเนาะก็คู่สักว่าหลายๆคนก็จะมาเที่ยวบุญน้ากันอ่าเที่ยวบุญกันมาเที่ยวบุญพระหลวงพิจาร์เก็เส้นห้างก็จะรุ้สึกว่าผู้คนก็จะเพิ่มขึ้นมาลดขาเข้าคนา่าเขาจะหลายในมื้อนี้ฝั่งกรรมนั้นก็จะมาเป็นธนาคารลาวฝรั่งเองเป็นสำนักงานใหญ่ของเพิ่นเนาะก็อยู่ในขอบเขตนะครับฝ่ายุ้นก็จะม่เป็นว่าทาุฟุลดันเอง ขามทางกันเดี๋ยวขามทางต่อทางฝากกับนั้นเนาะเพราะว่าในขอเขตบริเวณแถวนี้ก็จะมีเส้นทางที่เป็นซีแยกสารแยกกับข้างๆวัดจะหลายเนาะทุกคนแป๊บเดียวก็เจอแยกแล้วรถข้างว่าจะหลายในช่วงโมงนี้ อีกพอๆเท่าไหร่มื่อเนอจะเบิดเดือนนี้แล้เนาะก้าเข้าสู่เดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายเนะของปี2003กันแหละก็จะก้าเขาปี2 0 2 4และที่สําคัญเนะในปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งเนะที่เิ่นมีการเปิดในเรื่องของปีท่องเที่ยวแา้เนะก็คือปี2 0 2 4นั่นเองคนก็นจะเปิดในมือ่อวันที่23เนาะมื้อเปิดบุญน,น่าสสการคาดหวังไ่จัดเส้นกัน ข่าวข้ามไปพูดแล้วก็เจ้าแม่นเปล่นสายล้มเนาะฝังทางทางนี้ทางกรรมเส้นทาเส้นนั้นออกไปใช้สายล้มไปศูนย์พลอคมของเราเนาะเพราะวจะมีเครือข,รข่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆก็คือจะอยู่ในส่วนทางก,กรมด้านนั้นนี่จุดนี้ฮะ,ะจะมีห้ามเขาเปียกเขาเปียกแซบเนาะในตอนเทาา่าเท่าก็ข่าวว่าจะมีผู้คนคนมาก,กินหลายๆนะจะเป็นห้ามกา่าห้ามดิมที่มีอายุหลายปีแล้วเนาะในโซนอันนี้นเ,นเดิ่มแล้วหละ ฟิกตัวนี้ก็จะแมนเป็นของเวียดแบงเซนกันเนาะอาคารตัวนี้ก็เลยเพิ่นปั๊บเปลี่ยนใหม่เลยในทุกคนเตกนบริเลป็นอันเช่นเนาะเพิ่น,นมีการขยายมีการทาสีอันบรณะล่าครอบเขตของตัวมูลาเพิ่มตึงขึ้นเพราะว่าในมีหลายๆโปรเจกต์หลายโครงการเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่ในบ้านเฮานะบุตรโเฉพะตั้งแต่อยู่ในคอนหลวงก็คืออ่าหลายๆพื้นที่ของลาวเขาเลยเนาะถูกภากเลยของ ของแขวงน,น,นั้นเองอาตอมาก็คือจะแมนเป็นกระทรวงการเงินเนาะทางด้านนี้กระรวงการเงินกลมภ้าสีกลมบัญชีคือยอยู่ที่นี่นะติดกับถนนร้านสร้างเขาองท้งล่างขอาเขาทั้งหมดก็มีอยู่18กระรวงเนาะแต่ว่าแต่ละกระรวงเข้าพเจ้ากับบจชอดอกนวามีทั้งหมด18กระรวงนั้นมีซื้อว่ากระรวงอย่างเดียว เข้าไปครับเจ้าเข้าทางด้านนี้ก็จะเป็นเป็นวัดธาตุฝุ่นนั่นเองนี่วัดใหญ่วัดจากเนกาะวัดเครื่องกลางแต่ว่าธาตุฝุ่นหันบ่ได้อยู่อ่ะในวัดธาตุฝุ่นเนาะจะอยู่อ่ะในของกระทรวงอ่ะโบเฮเนาะกระทรวงอ่ะโบเฮนะครับข้าวเจ้าว่าพี่เขาทําอะไรเนาะฝั่งทางด้านนั้นจะมีเป็นวัดอ่าเป็นธาตุด่าธาตุใหญ่ๆเลยที่อยู่อ่าทางด้านหลังของอาคารบริษัทวิย์ของกระทรวง พลังงานและโบเฮเนาะเอ้ยขับเจ้าว่าผิดลืมเอิญซื้อโบเตี่มเนาะชิมเตี่มก็คือกระชองพลังงานและโบเฮน,นั่นเองฝากกนละังโมงเลือกเฮียนเนาะของน้องนักเฮียนอันนี้โบนี้ก็คือจะแมนเป็นจุดนางขาลวดเมย์เนาะฝากกำนันจงแมนเป็นโรงเรียนมวสสวิงจันท์ได้ทุกคน ไฟคำยามเร็แหละเพราะว่าอ่าหอด18โมงเนาะคนจะมีการใต้ไฟสีฟ้านะั่นเองก็คือสัญลักษณ์ของชิธีของเด็กนั่นเอง<ะ>อแรงแบบนี้วันนี้ก็จะมาจอดหับรถเอ่อรถมาจอดทาหับลูกทาเลกรงเทียนทางด้านหน้า เป็นหงเฮียนเก่าหงเฮียนเกเรเลยเนาะของขอนหลวงเขาก็นี่แหละก็คือหองเฮียนมอเลี้ยงจันต่ก่อนครัที่จะเป็นอุดมอุดมเวี้ยงจันนั่นเองอ่าอันนี้จะเป็นเป็นกุกทถินเ้อทุกคนนี่คนนี้เห็ี่ยนบ่อ่ากุกขถิน่ใหญ่ที่สุดแหละแล้วก็มีอาย,อยุหลายสิบป,ปีเนาะ ปกติที่อยู่ในขอบเขตขององค์การยูนิสอ่าองค์การยูนิเซฟหรือว่าสหปร,ระชาชาตินั่นเองออการสหปร,ระชาชาตินะพระจําลาวเขาไปอยู่นี่ยูติดก,กันกับประตูใสนี่แหละพาเนะครับ GNDP United National องค์การสหปร,ระชาชาติ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายจีเพิ่นเข้ามาเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวอ่าเกาหลีจีนทั้งยืนทั้งอ่าท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆเนาะยูโรปอันส่นักท่องเที่ยวไทย กลับมาในช่องอรอยายะนี้เพราะว่าแต่ละมื้อน,นี่ข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าจะมีทั่วที่เพิ่นเอามาลงมนาะอยู่ประตูใส่แต่ละมืออ้อตลอดแต่ว่าข้าพเจ้า,างานอยู่ภาคขั้งกำนี่พี่เด้อทุกคนนภาคขั้งทั่ว่าฝคขั้งกำด้านขานี่พี่ของทานด้านาขององค์การยูเอ็นนิดนิดหนาะยขอบเขตขององค์การยูเอ็น หรือว่าองค์การซาปาซาาตประจันศพก่อร่างเขานที่ทายาก็ไปพุ่นเนาะที่อาไปซื้อก็จะแมนไปถนนหนอ,องบ่อนเช่นกันที่จะออกไปไซอันท่านหลวงเนาะสินทางเส้นนั้นแล้วก็เคยจะแมนสำนักงานปกครองนครหลวงเนาะ,ะที่เ,เป็นตึกสีส้มๆหลังคาสีส้มๆนั่น ต้องข้ามจุดนี้เนาะหา,าะหาจุดที่แท้ต้องข้ามจุดนี้แลรถย่างไปฮอดจุดนั้นเราจึงข้ามไปฝากกันนั่นเนาะเราจะข้ามบรรยากาศเอาฝากขังกำดั้นนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมประมาณนี้แหละการที่พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศโดยรวมรีวิวเนาะของประตูไซกับทคลิปวิดีโอที่ผ่านมา,าก็ได้นำพาทุกท่านได้ชมบรรยากาศกันแล้วเนาะ ว่าการนับแต่เพื่อมีการบูรณะมีการเปลี่ยนแปลงนับตแต่สว่างนับแต่ต้นเดือนมีทุนาเป็นต้นมาทัาปัจจุบันนีก็ะหาเดือนก็กลัวก็ถือว่านี้หลายอย่างกับเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวหอโมงประมาณหกโมงหกโมงแรกเนาะตามที่าตาตารางที่ผปไดระบุเอาไว้มันก็จะมีการใต้ดอกไฟอาการมีการเปิดน้ำผุเดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้ทุกคนด้ส่วนภาพเพิ่มเติมฝั่งทางกำดันนี่ก็จะแมนเป็น กระสวงยินกระสวงยินรำเกานะ่าเนาะเพราะว่ากระสวงตัวใหม่เป็นย้ายไปอยู่ที่แถวโนสวนะวน,โนสะอาดทุเลวเนาะแถวบ้านโนนสะอาดก็คือเขตที่ไปมีการสร้างกระสวงใหม่ทางนั้นพูเลยนี่จะเป็นเป็นอาคารเกานะ่าเนาะแต่ว่าตอนหน้าไปายผมกูนะว่าเพื่อนจะคิดเป็นอย่างนะั้นในจุดนี้อาจจะมีการพูดจะว่าได้ยินว่าวจะเข้าว่าว เพื่อนจะให้ป็นส่วนสาธารณะเพิ่มเติมก็คือเป็นส่วนสาธารณะของวัตูุใ่นี่แหละในของข้อขตของทงังกระทรวงยุติธรรมนี่ามที่ได้ยินมาครา่าวแรแต่ว่าขัาร่นเจ้ากับบคุคคลฟูมเราว่าเมนข่าวแท้หรือว่าเป็นข้อมูลแท้เนาะแต่ว่า,าดได้ยินมาเขาข่าวประมาณนั้น3ามที่ได้ยินหลายๆคนว่าเนาะแต่ก็ยังบุคคลคอนเฟิร์มว่าเพื่อนจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะ,ะเนื้อที่ของกระทรวงยุติธรรมนี้ออกให้เป็น ส่วนสาธารณะเนะของประตูไซเพิ่มเติมอีกในขอบเขตท,ทางด้านนี้เพราะว่าในแผนการพัฒนาของนครหลวงเนาะเพื่อนก็จะมีการพัฒนาให้เป็นเขตท่องเที่ยวเนาะในจุดบริเวณนี้จนฮอดแคมป์ขอกเลย่ะเป็นอ่าปักหลักของป่าท่องเที่ยวของเพิ่อนทุกทีขับเจ้ายางก่ายทางมาลายเลยดีกวังเนาะทางมาลายเพราะว่ารถติดหลายทุกคนในจุดนี้นะแต่ละมื้อยามคครแดงแบบนี้เพราะมันจะมีรถตัวเนาะ อ่าองนักท่องเที่ยวนี่มาลงค่อนข้างว่าจะหลายในแต่ละมื้อจะเลยเห็ุให้บริเวณน,นี้สัญจรรถติดเนี่ยแล้วกระบวกกลับในช่องนี้เป็นเทศกาลบุญนนบุญพระธาตุหลวงเนเพราะว่านักไปสินทางสินขึ้นไปหอดสีแยกไฟแดงนองบออนั่นก็คือว่ารถหลายรถติดเนาะจะเลยเห็ุให้ขัดชันจอดแหน่น,นแอดนัดเนาะในช่องไรเนีานี่นี่ก็มากับกระชรวงกระรกรรามแหล่าไหม้เนาะมีแต่กระช่วงเนาะติดกันไปนี่ ทัจากกระทรวงการศึกับและป่าไม่ไปกับะแมนกระทรวงยุทาาธิการและขนส่งนะาคของด้านรุ่มไปด้านทัดต่อจากรุ่มไปแล้วก็คือกระทรวงการต่างประเทศเนาะแล้วก็กระทรวงการเงินสูสิเต็มเนาะกระทรวงแถวบริเวณนี้สำนักงานองการรัฐบาลกาศการสัญจร ไหนตัวเมืองแน่นเนะาะลายชอบแรงแบบนี้ทั้งหลายเลยตอนนี้ถือดว่าตะเวนตกดินเป็นที่แหบห้อยแล้วเนาะค่อยคำยามแรงมาแล้วแต่ว่าก็ยังเห็นแสงแตะเวนเนาะพ้นจะออกมาจากนาดินอเนาะเป็นแสงที่สวยงามหลายเนาะเป็นแสงสีทอง ซองขึ้นมาให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ในแบบนี้ถ้าว่าจะเป็นเวลาที่เหมาะเนาะในการไมายางส่วนสาธารณะดังกล่าวนี่ก็คือจะเมนเป็นช่วงตอนแรงๆประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเป็นอากาศเย็นแต่ก็จะเป็นจุดเตาโฮมผู้คนทุกคนกคนือว่าค,ค,คนมาหลายเนาะในโมงนี้เพราะว่าเปลี่ยนโมงที่่นจะมีการเปิดน้ําพุกันเนาะแล้วก็เป็นโมงที่เตาโฮมผู้คนอย่างสี่หลังจากทีมไมยงางลินในส่วนสาธารณะประตูไซน้แลวเนาะก็จะ ไปกินอาหารงาครคนคายค้ำงางแรงกันเน่อยซีเนาะก็คือได้ว่าเป็นกิจกรรมงาน่องขอนคายแรงเนาะก่อนที่เราจะไปพักผ่อนนั่นเองเนาะถ้าว่าท่านไดได้มาเที่ยวมาลิ่งเซกกอมาในช่วงในระยะนี้ทุกคนตั้งแต่ห้าโมงเรงเนาะึ้นเมื่อไปจนฮอดอ่าราวๆจะกหกโงเคืองประมาณนี้เนาใส่เวลาอยู่ประมาณจากสามสิบนาทีเล็กน้อย,อยพอดีพองามเลยเนาะ หามุ้งคึ่งนาะ่นก็จะมีการเปิดน้ํผูุก่อนและเนาะสำหรับน้ํผู้นี่เพิ่นก็จะมีการเปิดกันทุกๆมื้อเลยเนาะจะบ่มีการเนะเว้นแต่ว่าสําหรับแสงไฟสีฟ้าหันทีซองไซอะประตูใสนั่นละแม่เพิ่นจะมีในช่วงของการเฉลิมฉลองอา่าวันเด็กโลกเนาะก็คือวันที่สาร์พฤจิกาวันที่สองมื้อนี่แหลนะเนาะเป็นมื้อที่ว่า มือสุดท้ายแล้วเนาะในที่เพิ่นจะนําเอาแสงไฟสีท้ามาส่องใส่ประตูใส่นั้นบ่ได้มีแต่เฉพาะอยู่ในลาวค่าเนาะทั่วโลกเลยเนาะสถานที่ที่สําคัญก็จะเฮ็ดเช่นเดียกันเนาะอ่านานาประเทศเพิ่นก็เฮ็ดเช่นกันเนาะบ่ได้มีแต่เฉพาะในลาวเท่านั้นเองเด้อที่อ่าหลายๆคนเห็นในโลกโซเชียลเนาะที่มีภาพอ่าภาพที่มีการอ่าใต้ไฟไมินยิ่งยันยิ่งงัดเนาะอ่าเอิ้นว่ากาลินไฟนั่นแม่นมือทําอิดเนาะก็คือเมื่อวันที่20ที่เพิ่นมีพิธีเปิดและกด ปุ่มเปิดไฟใต้ไฟแสงสีฟ้าแล้วเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติเนาะเวลามีาการเปิดพิธียิ่นบอกเพิ่งจะต้องมีไฟส่องยิงแสงอ่ายิงอ่าไฟขึ้นลุลงคเนาะก็คือจะเป็นเรื่องปกติอ่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้จะปีหนึ่งมีเธอหนึงเท่า, 1, ทา 1, นั้นเองเนาะบนนี้มีแต่เฉพาะอยู่ในลาวเขาเนาะก็คือนานาชาติทั่วโลกนั่นเองสถานที่ที่เป็นอ่าทีนส,สำคัญเนาะของประเทศนั้น,น,นเนาะมันก็จะมีการเฉลิมฉลองอวันเด็กโลกเนาะก็คือเป็นวันสิทธิ ของเด็กน้อยทั่วโลกนั่นเองเดี๋ยวทุกคนนีกก็คือเรียกว่าเป็นซีซันบรรยากาศเนาะอีกรูปแบบหนึ่งเนาะอยู่ในแนะลก็หลงไปจันท์ในระยะเวลานี่ก็คือนอกจากจะมีการบูรณาลกาการปรับปรุงของส่วนสาธารณะไปแล้วเนาะที่สําคัญก็คือถ้าว่าผู้ใดเดินทางมาเที่ยวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกนี้ก็คือนับตั้งแต่มื้อนี่แหละเนาะปจนยทอดวันที่2ซจเนาะก็จะได้เที่ยวงานเทศกาลบุญไญ่ประจําปี ของอาลาวหรือว่าโดยเฉพาะกับเมียนมาเขาหลวงเวียงจันท์ก็คือบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทนั่นเองเนาะเพคนจะเริ่มมีการเปิดพฤฤฤฤิธีย่างเป็นทางการเนาะก็คือนับตั้งแต่วันที่23ไปถึงวันที่27นั่นเองอางานกิจกรรมต่างๆก็มีหลากหลายนั่นเองนอ,อกจากจะมีาการวางแสดงการตลาดนัดแล้วเนาะก็ยังพิธีของประเพณีเนาะเอามือ้อเที่ยจะไ้เดี๋จะมีการเซบาตในตอนเช้าของวันที่27 แต่นอกจากนั้นก็จะมีการตีคี้นะตีขี้กับลักเล่นตอนแรงก็จะมีการเวียนเทียนอ้อ,อมหอบพระทาตหลวงนี่จังนั่นเองเด้อนี่ก็คือเ <c oughs> จะพาทุกคนยางข้าม <c oughs> นะ <c oughs> ยาง <c oughs> ซอดจากจุดนี้ไป <c oughs> <c oughs> วันเด็กโลกสาวปัจิตน,นี่ <c oughs> เอาเนี้วข้ามจากฝากจุดนั้นไปนะทุกท่าน ก็จาแมนเป็นถนนลานสร้างถนนคิววามีความสวยงามเลยเออกไปฝั่งกนันกันนะสีฟ้าเปิดเลยเนาะในโซซีมคนเกิดมนการบูรณะในการซ่อมแปลงภายในของประตูใสเนาะเพราะว่าวันซราที่สองทันวาที่จะมาถึงนี่เพื่อนกันจะมีการาเปิดให้เขาขึ้นไปหานัถึงนะทางด้านใน จะปิดให้อ่ามันดน่วนเลยเนาะปิดน้าต,ตังแต่พูดตังแตนมีโควิดระบาดมาก็คือปิดมาเลยเนาะในตอนนั้น,นบรรยากาศงามคายแลงก็คือที่เป็นลักษณะประมาณนี้ได้ทุกท่านอยู่ที่บ้านเขาค่อหลงจัด โดยเฉพาะกับแมคอเอบเขตที่เป็นสูตรรวมนาะสูตรจิตใจก็ของเราก็คือจะเป็นช่อนประตูไซแห่งอังคาวนี่ในลักษณะประมาณนี้เองอ,อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศนอนที่ข้าพเจ้าได้มานําเสนอให้ทุกท่านได้ับโศน้องกันก็คือนับตั้งแต่ผ่าทุกค,คนยางชวนคุณเนาะเบื้องบรรยากาศยางค่ายแรงแต่สิอากาศเก็กบภาพบรรยากาศอยู่ส่วนประตูไซอ่าอธิ์ตกดินกิจกรรมที่ประเทศเกิดจะมีการเปิดน้ําพุแล้วก็มีการไต้ไฟสีฟ้าเนาะ เพื่อเป็นเซิงสัญ,ญลักษณ์ของสิทธิของเด็กน้อยนั่นเองนะวันทีสาวพจิกวันเด็กโลกนั่นเองนะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ขอเข้าใจทุกท่านเข้ามาสู่นติดตาม่นะเดี๋ยวติดตามต่อนะนัวิทยุถัดไปจะพาทุกคนไปเที่ยวในงานบุญพระธาตุหลวงเงี้งจันต์น้้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอเข้าใจหลายๆ